กล้องรุ่นนี้นะครับมาดูวิธีการเปิดโหมด AI หรือโหมดอัจฉริยะกันนะครับ P6S Lite ที่หน้าจอหลักนะครับ เปิด ที่ฟันเฟืองตรงข้างบนด้านนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนไปที่การตั้งค่า AI อัจฉริยะด้านล่างปิดนะครับนี้เราเปิด ทีนี้การตั้งค่าพื้นที่การตรวจจับตรงนี้นะครับ ทีนี้การตั้งค่านะครับให้เราตั้งจุดขึ้นมานะครับ ตีกรอบจิ้มตรงนี้นะครับ1จุด ตรงนี้1จุดนะครับ ตรงนี้1จุดและตรงนี้อีก1จุดนะครับแล้วก็ลากไปให้เต็มกรอบเลย นะ หรือว่าเราจะตั้งเฉพาะพื้นที่นะครับ เฉพาะตรงนี้ก็ได้นะครับ คนเดินผ่านมาบริเวณนี้มันก็จะ ตรวจจับนะครับหรือว่าเราจะตั้ง ทั้งพื้นที่เลยนะครับ ทั้งพื้นที่ของเลนกล้องเลยว่าเข้ามาตรงไหนก็ตรวจจับ ทั้งหมดเลยนะครับเราก็ตั้ง จากนั้นกดบันทึกตรงนี้นะครับ จากนั้นลองกลับไปดูการทำงานของกล้องนะครับ เรามาดูการทำงานของกล้องว่า มันจะตรวจจับไหมนะครับกรณีที่มี เศษไม้นะครับหรือมีอะไรปลิวผ่านนะครับเขาจะไม่ตรวจจับนะครับเพราะว่า กล้องรุ่นนี้มันเป็น AI นะครับตรวจจับ คนนะครับหรือรูปร่างคนเท่านั้นนะครับหรืออะไรที่เหมือนคนนะครับมันจะตรวจจับ ทีนี้เรา ลองให้คนเดินผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินผ่าน นะครับเขาก็จะตรวจจับแล้วก็มีไฟ กระพริบ เดี๋ยวจะให้ ดูไฟกระพริบนะครับตรงนี้ นะ เขาจะมีไฟกระพริบลักษณะนี้ อันนี้เราตั้งได้นะครับว่าจะให้กระพริบนานแค่ไหนนะครับตั้งได้สูงสุด1นาที อันนี้เราก็เข้าไปตรงนี้ฮะ การตั้งค่าไฟเตือนตรงนี้นะครับ ค่าโรงงานนะครับ จะมีติดตลอดแล้วก็กระพริบนะครับตั้งกระพริบกี่วินะครับสูงสุด60วิ อันนี้เราตั้งไว้สัก10วิก็ได้นะครับกดยืนยัน นะครับเขาก็จะกระพริบนานขึ้น ลองดูนะครับ 4 5 6 7 8 9 10